เปิดห้องการเรียนรู้ใหม่ ณ จุดชมวิว อุทยานแห่งชาติดอยภูคา เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ทำให้รู้สึกภูมิใจมากกับการที่พาลูกมากางเต็นท์ บางที่ก็อาจจะทำให้ลูกไม่สะดวกสบาย แม่เชื่อว่าลูกจะได้รับสิ่งดีๆกลับไป
อ้อ จ๊ะเอ๋ตื่นแล้ว จุดชมวิว ดูหน้าคน
อีกหนึ่งสถานที่ที่เราไม่ควรพลาดคืออำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน จากลานกางเต็นท์ดูดาวไปอำเภอบ่อเกลือ ระยะทางห่างกัน สามสิบสาม กิโล ถนนถือว่าสะดวกสบาย ขรุขระไม่ค่อยมาก การเดินทางถือว่าใช้ได้ บรรยากาศสองข้างทางรายล้อมไปด้วยต้นไม้เขียวชอุ่มตลอดเส้นทาง และยังมีภูเขาสวยๆซ้อนกันเป็นแนวยาว สถานที่ที่เรามาถึง
บ้าน
บ้านบ่อหลวง
บ้านบ่อหลวง
อำเภอบ่อเกลือ สองข้างทางจะมีร้านค้าและร้านอาหารเป็นจำนวนมาก และยังมีร้านกาแฟมุมน่ารักน่ารักคอยให้บริการ และเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่ควรพลาดสำหรับการมาบ่อเกลือก็คือการมาเสี่ยงโชคเพื่อลุ้นรางวัล
อุ้ย พี่อ้วนทำไร ดูรถใช่ไหม ไอ้ยอันนี้ค่ะ
ดูเหมือนว่าอากาศวันนี้จะร้อนไปสำหรับเด็กตัวน้อยๆที่ซึ่งได้มาผจญภัยในถิ่นต่างแดนไกลเป็นครั้งแรก
กินได้
ในความโชคดีของเราแม้แต่สภาพอากาศจะร้อนแค่ไหนลูกก็ไม่มีงอแง และพร้อมจะผจญภัยอยู่ตลอดเวลา ก่อนที่เราจะไปอีกหนึ่งสถานที่เราควรจะมากราบไหว้ขอพรก่อนการออกเดินทาง สถานที่ที่เราจะไปคืออุทยานแห่งชาติขุนน่าน เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เหมาะสำหรับการมาถ่ายรูปวิว
จุดชมวิว จุดชมวิว จุดชมวิวแต่ต้องรอแป๊บนึง รอกันรอกัน รอกันนะใจเย็นๆนะอุ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นๆนะใจเย็น
และเส้นทางที่เรากำลังจะไปต่อคือหมู่บ้านสปัน แต่โดยรวมแล้วคือได้แค่มาถ่ายภาพเก็บบรรยากาศ ซึ่งเรามีจุดหมายที่จะต้องไปกางคือผาชู้
ทางขึ้นชันมากค่ะ จากจุดตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย ทาง
ถ่ายถ่ายไหมเดี๋ยวตาถ่าย
นี่ เห็นไหม เห็นไหมว่าทางขึ้นมันดูน่ากลัวปะ ไม่รู้ว่าใครกลัวแต่เรากลัว
จากจุดวิวสวยๆ และแล้วเราก็จะต้องเดินทางต่อเพื่อไปยังจุดหมายปลายทาง
นี่คือถนนลอยฟ้าค่ะ ถ้าเรามีกล้องก็จะเห็นแค่นี้ แต่ถ้าเป็นโดรนก็คงจะเป็นวิวสูงที่สวย
ก่อนจะถึงที่พัก ระหว่างทางก็จะมีวิวให้ดูตลอด ทั้งภูเขาและต้นไม้ ซึ่งเป็นความสวยงามที่หาดูได้ยากมาก เพราะแต่ละจุดหมายที่เราเดินทางเราไม่สามารถกำหนดได้เลยว่า ว่าเราจะไปไหนได้บ้าง ยิ่งสถานที่ไกลเราก็ต้องเตรียมความพร้อมให้กับลูกของเรา เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกับการที่จะพาเด็กคนคนหนึ่งขึ้นไปในที่ที่ไม่เคยไป สถานที่ที่ไม่เคยเจอ เราต้องเตรียมความพร้อมให้กับลูกเราเสมอ นั่นคือสัญชาตญาณของความเป็นแม่
ครับ ผมมาเที่ยวน่านนะครับ ใช่ไหมครับ อ๋อ ผมมาเที่ยวน่านนะครับ ดูหน้าผมก่อนครับ ผมขึ้นเขามาหลายลูกมากเลยครับ อ๋อ โอเคใช่ไหม ได้ได้ได้ ขึ้นเขาเป็นครั้งแรกครับ หูก็จะอื้อๆหน่อยครับ เออใช่ไหมครับ หูดูหน้าเศร้าเลย เมื่อกี้ใครร้องเสียงดังนะเอ๊ะใครส่งเสียงดัง ไหนไหน โอ้มามีเหรอ โอ้ไม่รู้จัก วันนี้เรานอนผาชูหนึ่งคืนนะครับ อีกหนึ่งคืน รอพ่อกับนานุ่นกางเต็นท์ นานุ่นกางเลย โอ้โห professional professional ไอ้ ดีใช่ไหม ดี เผชิญ หญ้ามันรกเหรอลูก มันเคยสัมผัสมาก่อนใช่ไหม เอ๊ะสนุกไหม เออ ปลูกหญ้าบนเสื่อเหรอลูก หืม ไม่ไม่แน่ พามาทัศนศึกษา ดู ธรรมชาติ ดูต้นหญ้า มีกี่ใบ ใช่ไหมโอโซน ไม่ เออ <laughs> เออโอ้โอ้โอ้ <laughs>
นู่นปลดสองฝั่งเลยนะ อีกฝั่งด้วย
อาบน้ำแห้ง อาชน นะ อาบน้ำพร้อมหญ้า โอ้โอ้อาบน้ำแห้งโอ้โอ้ โอ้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  โอ้อาบน้ำแห้งอาบน้ำแห้ง
โอชนอาบน้ำนอกบ้าน โอชนอาบน้ำนอกบ้าน กางเต็นท์ที่ไหนครับเนี่ย
เอ๊ะ เอ๊ะทางไปที่ไหนลูก
กางเต็นท์ที่ไหนครับเนี่ย
มายัง มา
โอ้
โอ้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  สระผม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  อ่าพอก่อน พอก่อนเป็นเครื่องเครื่องอาบน้ำแบบอุ้ย เดี๋ยวนะแม่แม่กองก่อน อ่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวสระผม เออเดี๋ยวแม่อาบน้ำเดี๋ยวแม่เลย ปัดโถ ไม่ได้ เวลาล้าง
โอ้เก่งจังเลย เก่งจังเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวกลับมาหา
โอโซนโอโซน
อ่ะเปิดชวิตให้หน่อยที ปิดก่อนก็ได้ ไม่ต้องมา อยู่เฉยๆโอ้โอ้โอ้ ข้างนี้ข้างนี้เก่งมาก จ้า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 เสร็จแล้วเสร็จแล้ว นั่งอยู่เฉยๆประตู ไหน ปิดก่อนจ้า เล่นหญ้ามา
เช้าของอีกวันกับสถานที่วิวสวยๆ ผาชู้ จากสถานที่ชมวิวดอยผาชู้ เราก็ไปต่อกันอีกที่หนึ่งดอยเสมอดาว
ตอนนี้เรามาถึงจุด
เป็นวิวที่สวยไม่แพ้กันเลย
จุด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  ดอยเสมอดาว หอบจ้า อันนี้วิว ผาหัวสิง
การเดินทางของเราในวันนี้ก็ได้สิ้นสุดลงจากทริปพาลูกเที่ยวสองคืนสามวันกับสองสถานที่ เอาไว้ถ้าหากมีครั้งหน้าจะกลับมาทำคลิปให้อีกนะคะ บ๊ายบาย